สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แมนยูเอาจริงเบิ้ลค่าเหนื่อยสองเท่าล่อใจแข้งเป้าหมายร่วมทัพในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นแจ้งกับแข้งเป้าหมายมาว่าพร้อมเบิ้ลค่าเหนื่อยให้สองเท่าหากย้ายมาอยู่ด้วย โดยงานที่สื่อในสเปนตีข่าวมาว่าปีศาจแดงแมนยูของเราสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแจ้งกับทางโรนันอาราโคกองหลังจอมแกร่งชาวอุรุกวัยของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาว่าจะเบิ้ลค่าเหนื่อยให้สองเท่าหากย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับทางอาราโควัย ยี่สิบสาม ปีที่ซัดไปแล้วถึง สี่ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสาม นัดในทุกรายการให้กับทางบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางเจ้าบุญทุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และทางต้นสังกัดได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะได้พิจารณาแล้วด้วยค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทต่อปีแต่เจ้าตัวนั้นยังไม่ตอบตกลงในครั้งนี้ ทางนี้การรายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงระบุเลยว่าแมนยูบอกกับทางอาราโคมาว่าพวกเขายินดีที่จะให้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทต่อปีมากกว่าที่ทางบาร์เซโลนายื่นให้ถึง สอง เท่าตัวเพื่อโน้มน้าวใจให้ย้ายมาสู่โรงละครในความฝันในครั้งนี้ให้จงได้นะนะผมเป็นว่างานนี้ศึกแย่งตัวอาราโคนะฮะก็มาแล้วเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจ๋งพอคุมแมนยูไหมเปิด สิบเอ็ด สถิติสุดยอดของเทนฮากกับทางอาแจ็ค โดยหลังสร้างผลงานกับทางอาแจ็คได้อย่างโดดเด่นในสุดแล้วทางเอริกเทนฮากก็ได้รับการคาดหมายแล้วว่าจะได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูในซีซั่นหน้าซึ่งนับตั้งแต่ที่เข้ามากุมบังเหียนทีมดังของลีกดัชเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด เทนฮากวันนี้ก็สามารถสร้างชื่อได้อย่างยิ่งใหญ่โดยการพาทีมคว้าแชมป์ลีกของประเทศและเกือบได้เข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า หากแต่พ่ายต่อทางสเปอร์อย่างน่าเสียดายและรับตัดเชือกกดอเวโกหลังเสมอกับทางไก่เดือทองด้วยสกอร์รวม สามต่อสาม กระทั่งล่าสุดดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นพร้อมจะพิสูจน์ตนเองในลีกต่างแดนแล้วและก็มีแววมาว่าอำลาทางอาแจ็คหลังจบซีซั่นนี้ ผมคิดว่าผมพร้อมจะทำงานโค้ชในต่างแดนแล้วผมแฮปปี้ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายเทนฮากได้เอ่ยกับสื่อเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ผมเนี่ยไม่ได้ไล่ล่างานหากมันจะไม่เกิดขึ้นจริงผมก็ไม่คิดมาว่าอาชีพโค้ชของผมล้มเหลวแต่ผมเชื่อมาว่าผมมีความสามารถที่จะแบกรับความท้าทายนี้ได้อย่างแน่นอนต่อการยืนยันของเดอะเทเลกราฟแมนยูนั้นให้สัมภาษณ์งานเทนฮากไปแล้วเพื่อสอบถามถึงวิสัยทัศน์และก็ปรัชญาของเขาในวันนี้ ขณะเดียวกันเชื่อมาว่าผีแดงประทับใจในตัวกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีรายนี้ และมันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจ หากเราจะมองดู สิบเอ็ด สถิติสุดร้ายกาจของเขากับทางอาแจ็ก โดยกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนครับกัน การคุมทีมอาแจ็กคุมทั้งหมด สองร้อยเจ็ด นัด เทนฮากพาทีมคว้าชัย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นัด เสมอ ยี่สิบหก นัด แพ้ ยี่สิบแปด นัด คิดค่าเฉลี่ยเรทชนะได้เป็น เจ็ดสิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และเก็บแต้มได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสามสี่ แต้มในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง อาแจ็คเนี่ยพังตาข่ายคู่แข่งไปได้แล้วทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประตู จากทั้งหมด สองร้อยเจ็ด นัด เฉลี่ยนัดละ สองจุดเจ็ดห้า ประตู และถูกฝ่ายตรงข้ามสอยตาข่าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นัด ตกนัดละ ศูนย์จุดแปดสี่ ประตูในครั้งนี้ ต่อมาอันดับที่สาม อาแจ็คของเทนฮากเนี่ยยิงประตูได้ ห้า ลูกนะฮะ หรือมากกว่าได้มากถึง สามสิบเจ็ด นัด ซึ่งคิดค่าเฉลี่ยได้ว่าพวกเขาเนี่ยยิงได้ ห้า ประตูในทุกๆ ห้าจุดหก นัด ต่อมาข้อที่สี่ ชัยชนะด้วยสกอร์ที่มโหฬารที่สุดของอาแจ็คเป็นเกมลีกนัดถล่มเฟนโบรไป สิบสามต่อศูนย์ เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ตามมาด้วยเกมลีกนัดยำใหญ่คัมสบู เก้าต่อศูนย์ และก็ชนะแอ็กเซนซีเออร์ เก้าต่อศูนย์ เช่นเดียวกัน จะมาข้อที่ห้า อาแจ็คไม่ได้แชมป์ลีกดัชนาน สาม ปี กระทั่งเทนฮากเข้าคุมทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาก็ได้แชมป์ลีกมาครองสองหน แถมยังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงด้วยในช่วงซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งถูกโมฆะในท้ายที่สุดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทีมของเทนฮากเก็บได้ทั้งหมด ห้าสิบหก แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด เท่ากับทางอาร์เซสซึ่งมีผลต่างประตูได้เสียเป็นรอง ต่อมาอันดับหก เทนฮากได้ชื่อมาว่าเป็นโค้ชคนที่สองของอาแจ็คที่ได้รางวัลไรนุชมิเชลอวอร์ดซึ่งมอบให้กับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของลีกฮอลแลนด์ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่เจ็ด รวมแล้วเทนฮากเนี่ยซื้อขายนักเตะทั้งหมดนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมอาแจ็คทำให้ทีมมีกำไรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองหก ล้านปอนด์และมีแค่ครั้งเดียวที่เขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีค่าตัวเกินกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งได้แก่เซบาสเตียนอันแบร ยี่สิบจุดสองห้า ล้านปอนด์ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่แปดนะฮะซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เทนฮากเป็นกุนซือคนแรกของอาแจ็คที่พาทีมเข้ารอบตัดเชือกกับถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้นับตั้งแต่หลุยส์ฟันเก่าทำสำเร็จในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงสถิติของทางเอริกเทนฮากในครั้งนี้ก่อนที่เขาดูแล้วเนี่ยจะมีโอกาสวิ่งแซงทางโค้งนะฮะเข้ามาเป็นเต็งหนึ่งของกุนซือแมนยูในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอลังกาฝันเป็นจริงติดธงสวีเดนชุดใหญ่ในครั้งนี้ โดยทางแอนโทนี เอลังกากองหน้าดาวรุ่งของทางแมนยูเปิดใจฝันเป็นจริงไม่ชื่อติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่เพลย์ออฟฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิ สิบสอง โดยดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีไม่กี่อย่างในฤดูกาลนี้ของทางแมนยูนะฮะ หลังได้โอกาสต่อเนื่องในยุคของทางราล์ฟ รังนิกทำให้ลงสนามทีมชุดใหญ่ของผีแดงไปแล้วถึง สิบแปด นัด ยิงไปได้ถึง สาม ประตูโดยผลงานที่โดดเด่นเกินวัยทำให้ทางเอรังกานั้นมีชื่อติดทีมชาติสวีเดนเป็นครั้งแรกในชุดเพลย์ออฟชุดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่พบกับทางเช็กในคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ซึ่งทางเอรังกาเองที่มีคุณพ่อเป็นอดีตแข้งทีมชาติแคเมรูนเปิดใจมาว่าผมเกิดในสวีเดนใช้ชีวิต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นี่สวีเดนมีความหมายมากมายต่อผมเป็นอย่างมากทุกคนรู้ว่าผมสามารถเล่นให้กับทางแคเมรูนและก็อังกฤษได้แต่สำหรับผมแล้วคือสวีเดนเสมอมามันคือฝันที่เป็นจริงที่ได้เป็นตัวแทนของสวีเดนในระดับนี้เป็นว่างานนี้ขอดีใจกับทางแอนโทนี เอลังกาคนนี้ที่ติดธงสวีเดนกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อัดริดแนะเอฟเอคัพหงเรือใบบูธที่รังผี โดยทางจอห์นอัดริดนะฮะตำนานนักเตะของทางลิเวอร์พูลเรียกร้องให้ทางในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศระหว่างสโมสรเก่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเล่นกับทางที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนยูซะมากกว่านะ โดยเกมรอบตัดเชือกระหว่างทางเรือใบและก็หงแดงจะเล่นกันที่เวมบลีย์วันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งทางอัลดริดมองว่าการเดินทางนั้นจะมีปัญหาพร้อมแนะนำว่าเกมนี้ควรจะไปเล่นกันที่โรงละครแห่งความฝันเพื่อความสะดวกของแฟนบอลทั้งสองทีมมากกว่าจะต้องเดินทางไปที่กรุงลอนดอน โดยพูดตามตรงนะเราไม่ได้โง่นะเรารู้ว่าพวกเขาต้องการให้เกมรอบรองชนะเลิศที่เล่นเวมบลีย์เนี่ยเพื่อจ่ายค่าตัวให้กับทางเวมบลีย์มันเป็นแบบนั้นอยู่เสมออยู่แล้วแต่ตรรกศาสตร์ก็คือตรรกศาสตร์ไม่เอาหน้าสโมสรจากทางแมนเชสเตอร์และก็ลิเวอร์พูลแค่เล่นที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็แค่นั้นโดยในช่วงเวลาของเรา เอฟ เอ คัพนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเหมือนกับการที่เข้าชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์โดยทางอเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยถูกกล่าวหามาว่าลดค่าการแข่งขันด้วยการส่งตัวสำรองลงเล่นแต่สิ่งที่พวกเขากำลังทำก็คือการลดค่าการแข่งขันในหลายทางเพื่อจะเอาเงินเข้าสู่สนามเวมบลีย์จงได้โดยกันนี้เพื่อประโยชน์ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยกับการลงเล่นที่แมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ที่สามารถจุแฟนบอลได้ถึง แปดหมื่น คนเลยนะ เอานะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดมาแข่งที่แมนยูก็ดีเหมือนกันครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงความกดดันมหาศาลมากมายแค่ไหนต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮิวบอกสมองโปเชตติโน่เหนือกว่าเทนฮากอยู่นะ โดยงั้นทางมาร์คฮิวอดีตกองหน้าของทางแมนยูมองว่ามาริซิโอโปเชตติโน่เหนือกว่าเทนฮากสำหรับการคุมทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะ โดยสองกุนซือชื่อดังเป็นตัวเต็งที่ได้รับการคาดหมายมาว่าจะเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ของปีศาจแดงแต่จากการรายงานล่าสุดดูจากท่าของกุนซืออาแจ็คเนี่ยจะนำหน้าอยู่และก็มีโอกาสมากกว่าที่จะคว้างานนี้ไปครองได้แต่มุมมองของคิวชี้มาว่าโปเชตติโน่นั้นยังเหนือกว่าเทนฮากอยู่ดี โดยเกมพรีเมียร์ลีกนั้นไม่เหมือนกับลีกอื่นในโลกฟุตบอล ฮิลกล่าวผ่านสกายสปอร์ตซึ่งแน่นอนว่ามันมีความคล้ายคลึงกันกับคุณภาพในการเล่นแต่ผมคิดว่าความเข้มข้นของเกมมันแตกต่างกันนะหากคุณไม่เคยมีประสบการณ์ทั้งในฐานะนักเตะหรือผู้จัดการทีมผมคิดว่ามันอาจจะทำให้ผมนั้นผงาดได้เลยและมันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณมีความไม่แน่นอนว่าอะไรเล่นงานคุณเพราะมันเป็นระดับที่แตกต่างกันออกไปในมุมมองของผม คุณเห็นแรงดึงดูดใจจากทางโปเชตติโน่เพราะเขารู้จักเกมพรีเมียร์ลีกและก็จุดแข็งของพรีเมียร์ลีกแต่มีตัวอย่างจากทางโค้ชที่มาจากประเทศอื่นแล้วเริ่มต้นใหม่ความจริงก็คือแมนยูเนี่ยคือหนึ่งในงานอันดับต้นๆของโลกฟุตบอล ดังนั้นมีคนมากมายที่ส่งประวัติส่วนตัวเข้ามาและก็หวังว่าจะได้รับการแต่งตั้ง มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของแมนยูและมันไม่ง่ายเลยนะที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้ดังนั้นพวกเขาจะต้องทำเรื่องนี้อย่างถูกต้องมันเป็นการแต่งตั้งครั้งใหญ่และด้วยความภาคเพียรและการสัมภาษณ์ที่พวกเขาดูเหมือนกระทำอยู่ในตอนนี้คุณหวังว่าพวกเขาจะได้คนที่ใช่จริงใช่ไหม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ